สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋ามากินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ2นะคะแต่ว่าใส่ลูกชิ้นฮอทดอกลวกไว้ละ มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะผักก็ ผักชี หัวละเด้หลังบ้านไม่ทันโตหรอกนะคะเพราะว่าต้องทยอยออกกินเนาะ ใบกำลังงามเลยเดี๋ยวแก่ ใบเนี่ยเขาก็จะกินไม่อร่อยเขาจะเป็นขนนะคะต้องกินตอนนี้ <laughs> ดีไม่ดีไม่ทันออกหัวเมีย <laughs> ยายจ๋ากินยอดหมดนะ มาปรุงรสชาติกันนะคะเอาง่ายๆไม่ได้กินมาม่าเกาหลีนานแล้วพี่น้องคะ ได้อย่างกินกันเนาะ อากาศวันนี้ครึ้มๆอมๆฝนจะตกนะคะแต่ยังไม่ลงเนาะ ร้อนมาก วันที่19พฤษภาแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะพี่น้องคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกัน แซ่บๆเด็กๆไปโรงเรียนสามีไปทำงานนะคะยายจ๋าอยู่บ้านเพิ่งจะถูบ้านทำความสะอาดบ้านเสร็จ ก็เลยมาจัดการเอาเมนูง่ายๆแซ่บๆสมองอยากจะกินนั่นกินนี่ไปทั่วนะคะ ส้มตำก็อยากกิน แต่เอานี้ก่อน <laughs> ทีละอย่าง เนาะจะได้ทำงานต่อนะคะรีดผ้าอีกวันนี้ ทำงาน5วันเวลามีวันหยุดนี่ต้องรีบเลยนะคะงานบ้านก็เขาเรียกอะไรอะไม่มีวันจบ ถ้าหมักหมมไว้มาก ตัวเราก็เหนื่อยนะคะ ขนาดสามีช่วยนะส่วนอื่นโอเคดูแลลูกดูแล นะถูบ้านวีคเอนอย่างเงี้ยถ้าใช้ก็ทำให้นะคะใช้ก่อน มาค่ะแซ่บๆผักสดๆหวานๆ มาม่าเกาหลีนะเผ็ดสะใจยายจ๋านะ เผ็ดออกร้อนพริกไทยเนาะ อย่างนี้เลย ทำไมกินเผ็ดแล้วเราต้องกินผักเยอะเพราะมันเป็น ตัดนะความเผ็ดนะคะพี่น้องคะ ลูกชิ้นหมูทำใหม่ๆลูกสาวมาแบ่งไปแล้ว ปู่ยังไม่มาจากกาแฟนะคะ วันนี้เป็นนาน เชื่อได้ไหมเนี่ยว่า2 ขวดเนี่ย <laughs> คนแก่ยิ่งห้ามมันยิ่งยุเราต้องปล่อยนะ ไม่จู้จี้เนาะแกจะรำคาญ ลูกสาวถามหาอยู่นะคะ มาเมื่อไหร่อยู่จะหมกหน่อไม้ หน่อไม้มีเดี๋ยวต้องเตรียมเครื่องก่อนนะ ส่วนมากทำแบบนี้ก็จะหมกหม้อเนาะหมกทีเยอะๆนะคะอย่างหมกหน่อไม้เนี่ยเราใส่ตู้แข็งไว้ได้ นึ่งข้าวเหนียว ไม่อยากนึ่งข้าวเหนียวบ่อยยายจ๋ากินเยอะ หัวกำลังหวานเลยนะคะ เผ็ดได้ใจขโมยไส้กรอกฝรั่งมากินกับ มาม่าเกาหลี ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ เข้ามา เป็นกำลังใจให้ครัวต่างแดนเนาะ สีสันการกิน ชีวิตครอบครัวนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตก็จะ เอามาลงที่ครัวต่างแดนนะคะ หากินแบบบ้านๆ <laughs> ตามภาษาคนไทยในต่างแดน บอกเลยว่าถ้าได้เก็บผัก หลังบ้านแล้วมากินเลย มันฟิน เดี๋ยวจะหว่านคะน้าใหม่ เพราะว่าคะน้ารุ่นนั้น หอยทากกินหมดละ เหลืออยู่บนหลงแมลง เดี๋ยวจะพรวนดินหว่านใหม่นะคะ เก็บเปลือกไข่ไว้แล้ว เอาไว้ผสมไป อ่อนๆหยวกๆ ยายจ๋าชอบกินผักสดมากกว่าผักลวกนะ จริงๆ แล้วก็ทำมะเขือนะ แก้เผ็ด <laughs> แซ่บมีแหง เผ็ดแต่แซ่บ สะใจความร้อน สุดยอดแซ่บ เสียงปู่มาแล้วพี่น้องจ๋า ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ใช้ซื้อไก่มาไว้ให้หลาน ดักโอปา
Hallo. Kip.
เก็บ โอเค ไหนครับ ไม่ได้เอาช้อนมาตัก กินแบบไม่มีวันทิ้ง ไม่คำ <laughs> พอแล้วนะคะ จบไปอีกวัน เผ็ดมาก โอเคนะคะ มาม่าเกาหลีก็เรียบร้อยเคลียร์ เหลืออยู่หมูสับทอดของเด็กเมื่อวาน2ชิ้นฮอทดอก2ชิ้น อิ่มแล้วพี่น้องจ๋าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยเนาะ อาหารบ้านๆในต่างแดนไม่ได้เลิศหรูแต่แซ่บกินแล้วมีแหงสู้ความหนาวสู้ความอดทน สู้ได้ทุกอย่างพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ